วันใหม่ด้วยกัน
นะครับเก้านาฬิกาสิบเจ็ดนาทีสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
มาในคอนเซปต์สุดสาคร
ใช่
จากละคร Family Time ของเราก็คือ บุลัมปลัมปลา
ปรัมปราครับ
สุดสาครอย่ามาใช้
เป็นเป็นเช่นนั้นครับพระเจ้าตา
ฮะ
เป็นเช่นนั้น
พระเจ้าตาดูจะเป็นคนละเรื่องนะ
นี่สุสาครไง
สุดสาคร
อืม
หามานี่มังกร
หมานี่มังกรอยู่ไหน
พี่มานี่มังกรนี่เดี๋ยวเรียกมานี่
ต้องตะโกนให้มาดูท่าที
เดี๋ยวเรียกมานี่มังกรมากัดตูดนะ
<laughs> อ่ะเรียกอีกที
ไม่ต้องถามพี่จริงๆด้วยความเคารพพี่
เออเออ
เพื่ออะไร
เพื่อให้มีบรรยากาศของเราก่อน
คือแขกรับเชิญเขามาเนี่ยเขาก็จีทีเอสมา
ผมต้องการให้ขัดแย้ง
คือไม่ใช่ว่าละครปุรัมปุราปุรัมปุรัมปุรามา
เต้ย อันนี้ต้องถามเต้ยเลย
เพื่ออะไร
ทำไมไม่ประสานกันให้ดี เมื่อรู้ว่าโก๊ะจะแต่งอย่างนี้แขกรับเชิญควรจะต้องมาในในคอนเซปต์นี้
หนูรู้ว่า หนูรู้ว่าคอนเสิร์ต จี ที เอส มาเนี่ยหนูแบบแต่งตัวหล่อมาเลยมาแบบกลบรัศมีเต๋อเลยวันนี้
แล้วปรากฏว่า
เพื่ออะไรเนี่ยเพื่ออะไร
เพื่อให้เข้ากับคอนเซปต์ละครของเรา
ก็เขาไม่ละครเขาไม่ได้มา
อ่ะ เดี๋ยวมาว่ากันต่อนะฮะท่านผู้ชมฮะไปพูดถึงเรื่องคุณโดมปกรณ์ลำสักนิดหนึ่ง
ครับผมก็ล่าสุดนะครับ
ไปกับคุณแม่เข้าชี้แจงกับกรรมการควบคุมเครื่องดื่มแอลกอฮอล์กรณีโพสต์ภาพอย่างที่ทราบ
ครับ
เจ้าตัวบอกไม่เอาทนายมา
เพราะว่า
บริสุทธิ์ใจ
เพราะว่าเขาคิดว่าไม่ได้เป็นเรื่องราวอะไรที่ใหญ่โตนะครับผมก็
แล้วเมื่อเป็นข่าวใหญ่ขนาดนี้จะเป็นการรณรงค์อย่างดี
ใช้เวลานานกว่าสองชั่วโมงนะครับในการให้พูดคุยครับนายแพทย์สมานนะครับ
อืม อ่ะไปฟังเสียงคุณโดมดูนะฮะ
สักนิดหนึ่งครับ
ผมโพสต์เพราะเป็นไลฟ์สไตล์ของผม ผมโพสต์ในพื้นที่ส่วนตัวของผม โดยที่ผมไม่มีเจตนาและไม่รู้ว่าผิดนะครับ ดีครับก็คุณหมอก็ อารมณ์ดียิ้มแย้มว่าคุยกันสนุกสนานเหมือนไม่ได้มาให้ข้อมูลอะไรก็มานะฮะอธิบายกันปกติฮะดารานักร้องคนอื่นนะชวนทนายความอะไรอย่างนี้มา วันนี้ผมรู้สึกว่ามันไม่ได้เป็นเรื่องคดีอะไรอ่ะมันเป็นการมาให้ข้อมูลเฉยๆไม่จำเป็นต้องพาทนายมา ก็ชวนคุณแม่มาเพราะคุณแม่เป็นทั้งกำลังใจเป็นทั้งอะไรอย่างเงี้ยครับ
ตอนนี้โล่งใจสบายใจขึ้นหรือยังคะหลังจากได้มีโอกาส
อ่าเปราะหนึ่งนะคะ เพราะว่าเห็นบอกว่าก็ยังต้องมีการไปผ่านขั้นตอนในการพิจารณามีกระบวนการต่อไปอีก แต่เรามั่นใจในความ
นั่นแหละครับท่านผู้ชมเจ้าตัวเนี่ยข้อที่หนึ่งลบตั้งแต่มีข่าววันแรก
ครับ
ข้อที่สองก็คือจะไม่รับงานลานเบียร์อีกต่อไปเนี่ยนะฮะ
ครับผม